สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยคือมีกล่องกระดาษยาวๆ อย่าบอกได้ว่าคุณตาวิถีไทย order ต้นไม้เพิ่นว่า <laughs> พูดอีกกระทึกอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยเอ่อมีต้น จงอาง ต้นพญาจงอางบัดนี้หลดมันหลดใหญ่ขึ้นมา ซื้อมาต้นนึง บาทนี้โลดพอมันเป็นใบเนาะพอมันเป็นใบ เอาไปขายบัดนี้ มีคนอยากได้ โอ้ คุณตาวิถีไทย เออซื้อซะตัวนี้คืองามแท้พญาจงอางเสียวไปปลูกไว้ เป็นการแบบคล้ายๆว่าถ้ามีต้นพญาจงอางอันนี้แหละ มันสิปกป้องคุ้มครองเรื่องพวกอสรพิษร้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้คุณตาวิถีไทยก็เลย order มาเลยบาดนี้ เอาสิบต้นมาเบิ่งหนูท่านผู้ชม อืม ว่าไอ้ต้นไม้ที่อ่าต้นพญาจงอางที่คุณตาวิถีไทย ได้มานี่อ่า มันสีอันนั้น มันสิตรงปกอยู่บอกว่าง่ายๆไป ตามภาษาคนที่เฮาซื้อของซื้ออย่างนี้ เออ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสีสีรีบ รีวิวเสร็จแล้วก็สิเอาลงทรงดิน เพราะว่าอย่างเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ มีต้นไม้อันนึง ต้นอ่าเสน่ห์จันทร์อะไรนี่แหละเนาะเสน่ห์จันทร์เขียวพอมาฮอดคุณตาวิถีไทยโลดโอ้ยเละเบิดนะเออนี่เด้นี่ท่านผู้ชมนี่เด้นี่นี่นี่ พญาจงอางสิบต้นป้านี่เด้นี่นี่เขา เขารีบส่งมาได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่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  มาคุณตาวิถีไทยคือคักแท้เพิ่นว่าเออนี่นี่นี่ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิฟ้าวเอาไปลงดินเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเขาบริตัดใบ แสดงว่าโอกาสที่สิฟื้นขึ้นมาเป็นใบนี้ก็มีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ คุณตาวิถีไทยสิเล่าถึงประวัติความเป็นมาให้พอสังเขปว่าเป็นหยัง จังจังคนจังนิยม คนจังนิยมปลูกต้นพญาจงอาง เพราะว่าพญาจงอางนี่ มันเป็นต้นไม้บอนอีกชนิดหนึ่งที่ ตามความเชื่อของโบราณเฮาเนาะเพิ่นบอกว่าพญาจงอางนี่ปลูกไว้นี่มันสิเฮ็ดให้พวกแคล้วคลาดพวกอสรพิษต่างๆ เป็นพวกงูแง้วแข้วกระปอมองง่ายๆไป อืมโบราณโบราณเพิ่นว่านะ พวกงูแง้วแข้วกระปอมสิบ่มากล้ำกลายสิออกไปไกลๆเออ ก็เลยก็เลยเป็นความเชื่อ แต่ว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อคุณตาวิถีไทยก็ขอบอกว่าอ่าโปรดรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิง และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อืม ปาทิโท เว้าปานอาจารย์ท่านนั้นเนาะอาจารย์ท่านนั้นแล้วก็เว้าคือกัน คุณตาวิถีไทย เวลาที่พูดเกี่ยวกับข้อความเชื่อเรื่องต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อืม บาดนี้ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ถ้า ผมจะเอาไปปลูกที่โรงแรมนี่สิได้อยู่บ่พวกบอน อ่าพวกไอ้พญาจงอางพวกนี้ คุณตาวิถีไทยขอแนะนำว่าได้เพราะว่าอย่าง เพราะว่าลูกค้าที่เขามาพักที่โรงแรมเฮานี่ ก็บ่แม่นว่าเขาสิมักแต่ต้นไม้สวยงาม บางคนที่มาพักที่โรงแรมนี่ อ่าเขาก็มักต้นไม้มงคลผู้จัดการเลยเออ ยิ่งผู้จัดการเอาไปปลูกไว้ในกระถางและก็เฮ็ดให้อัน ให้คนที่มามามาพักที่โรงแรมเนาะตอนเขามากินข้าวกินหยัง ก็สิเห็น เห็นบอกโอ้ต้นไม้อันนี้คืองามแท้ต้นบอน ต้นบอนพญาจงอางนี่เออ บางคนที่ชอบต้นไม้มงคล ต้นไม้แห่งการปกปักรักษานี่นี่จากพยันตรายต่างๆพวกงูแง้วแค้วคอต่างๆนี่เนาะ อืมเอาบนใดที่มีพญาจงอางนี่งูต่างๆสิบ่เข้ามาใกล้นะเออ สุดยอดของพญาแหละนี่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 อ่า แล้วก็ ผู้จัดการก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยได้ ต้นพญาจงอางนี่เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยดีนักแล อืม คักคุณตาวิธีเอ่ออันนายไอ ผู้จัดการโรงแรมอืมป้าเป็นหัวได้ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นหัวคักขนาดเออเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิฟ้าวเอาไปลงดินเนาะท่านผู้ชมเนาะเออทีนี้ในห้างทอง ในห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ต้นพญาจงอางนี่น่ะ ถ้าผมสิเอาไปปลูกในกระถางมังกรสิได้อยู่บ่เพิ่นเว้าอืม พญาจงอางกับพไอกับมังกรนี่มันเข้ากันอยู่บ่เขาเป็น คุณตาวิถีไทยขอแนะนำว่า อ่าพญาจงอางก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานเนาะท่านผู้ชมเนาะ มังกรก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานแต่ว่าเป็นสัตว์เป็นครึ่งเทพนะ กึ่งเทพมี อิทธิฤทธิ์มังกร เอ่อตามตำนานของจีนนะ พญาจงอางก็สุดยอดของ อ่า คำว่าพญาเห็นบอกพญาสุดยอดอืม เพราะฉะนั้นแล้วเอาไปปลูกน้ำกันได้นะปลูกน้ำกันได้ ปลูกในกระถางมังกรได้ว่าง่ายๆไปเออ มีมีดกระตัดเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม ปลูกได้และก็เอาไปทำเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองได้เด้อ เออในห้างอืม ในการ บาดนี้ โรงเรียนบัดนี้คุณครู คุณครูคุณครูอย่าว่าคุณครู คุณครู นะเพิ่น เอาต้นพญาจงอางอันนี้เข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ในชั่วโมงศิลปะศึกษา แล้วก็บอกนักเรียนว่านักเรียน มื้อนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นพญาจงอางนะ นักเรียนเห็นแล้วก็โห คุณครูมาคือคักแท้ ต้นพญาจงอางนี่อืม วิถีไทยถามคุณครูว่าคุณครูครับ ถ้าผมโตขึ้นนี่ ผมสิเอาต้นพญาจงอางนี่ มาปลูกมาขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับคุณครูครับ เด็กชายวิถีไทยเพิ่นถามคุณครูนะ คุณครูก็เลยตอบว่าดีมากวิถีไทยเอ้ย เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ คนเฮานี่ หนีมาจากกรุงเทพกรุงชัยเนื่องจากภัยโควิด สิบเก้า นะ หลายคนกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง มาเปิดร้านขายต้นไม้นะนี่นี่นี่ ใบของเขาสิเป็นลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมสวยงามนี่เขามานับเบิ่งเนาะต้นที่หนึ่ง คุณตาวิถีไทยสั่งสิบต้นนะ ต้นที่สองต้นที่สองเดี๋ยวสีฟ้าออกไปลงดิน คนที่มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาเปิดร้านขายต้นไม้ บางคนขายทางออนไลน์ขายทางเว็บไซต์นะ อ่าสาม สี่ ห้า หก เจ็ดวงเงาใหญ่แท้ตัวนี้ท่านผู้ชม อ่า เจ็ดแล้วก็แปด เก้า สิบ นี่อันนี้อันนี้ order คือสิบต้นอันนี้แถมนี่เพิ่นแถมนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกแถมมาหกต้นเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิถ่ายรูปแล้วก็ลงไปให้เพื่อนเบิ่งพร้อมว่าเจ้าของเพื่อนนี่ส่งมานี่ได้รับสินค้าหรือยังเนาะท่านผู้ชมเนาะอาจจะมีกระตุกปั๊บนิดนึงนะถ่ายโอเค เออ เอา บัดนี้ หลังจากที่อ่าโรงเรียนคุณครูให้นักเรียนนี่ได้ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วในเรื่องของมหาลัยเนาะระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการ วิเคราะห์วิจัยศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาจงอางอันนี้ ให้นักเรียนนักศึกษาบอกว่า สัปดาห์หน้า
นี้เรารีวิว
ให้พวกเธอ เอาต้นอันนี้นะ ไปหาข้อมูลมาเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะเอามาเป็นเล่มเป็นข้อมูลนะเออ ป้าที่โท แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถที่จะเอาต้นดูข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาจงอางอันนี้ได้แล้วโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเอออาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ ในชุดนี้คุณตาวิถีไทย สั่งต้นอันนี้ order ต้นพญาจงอางมาเดี๋ยวสิฟ้าวเอาลงดินเนาะให้เขาได้ฟื้นได้ฟักได้ฟื้นเออสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นนี้ก็คือ พญาจงอางไม้มงคลครับท่านผู้ชม